สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เกษตรนาสวนเกษตรพอเพียงครับนาสวนเกษตรพอเพียงสุขสวัสดิ์ครับพิกัด บ้านเพชรเทศบาลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ ทำเกษตรเกษตรสร้างคนเกษตรสร้างชาติเกษตร สร้างความสมดุล โดยธรรมชาติครับ ก่อนจะชมคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามถือใจบ่ถือใจว่ากันไปเนาะครับเนาะ อ่า เอาครับชมคลิปต่อไปได้เลยแล้วครับผม อ๋อมื้อนี้ นาสวนเกษตรพอเพียงสุขสวัสดิ์นะครับมาให้อาหารปลาครับพี่น้องครับ เลี้ยงปลาไว้ ไว้เบิ้งไว้ดูแยง เป็นอาหารมั่ง ดูก็ความสวยงามมันเนาะครับเนาะ ทำไปดูไป คิดทำเกษตร ตามแบบฉบับของพ่อหลวงเนาะครับเนาะ พอกินพออยู่พอใช้ ไม่รวย ไม่ต้องการความรวยเนาะพี่น้อง เกษตรทำด้วยใจรักครับไม่ใช่ หวังร่ำหวังรวยอะไร ดูแล้วมีความสวยงาม น่าชื่นชมนะครับคนทำเกษตรเนี่ย สวยมากๆเลี้ยงปลาก็ได้ดูเล่นเนาะพี่น้อง ไปเบิ้งไปแยง ที่ได้กินดีก็ทำเป็นอาหารได้ เอาเบ็ดมาตกไป แหมาบาน พี่น้อง นี่ก็ได้ปี กว่าแล้วล่ะว่าหันกับน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยมิดจัดเลยครับ ท่วมคักท่วมแน่พูด ผมละงงเลยโอ้ยไอ้หยังวะ ท่วมซีรีส์พี่น้องเอ้ย นาก็เฮ็ดเนาะครับถึงนานาเฮ็ดนาพร้อม ถึงเฮ็ดนาถึงมีสระมี อ่าปลูกต้นไม้ก็มีพี่น้องต้นไม้ต้นยางนานะครับ ต้นยางนา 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 ปลูกไว้พี่น้องเอ้ยงูที่เบ้าอย่างเนาะ เอาภาพเบิ้งภาพเอา อืม งูจะ เบ้าจังใดดอกเบ้าก็บ่เป็นปานใดนะ ปลาเหลือจาก น้ำท่วม ปลาหลายอย่าง มาพี่น้อง บอกก็บอกเก่งดอกผมก็ได้คือ จักบ่รู้ว่าจะอธิบายจังไดเนาะ แต่ก็รู้แต่แค่ว่าเลี้ยงปลาไว้ ก็โตแล้วละพอได้กิน ครับผมอยู่คนพอเพียงนะครับเนาะ ใช้เงินเยอะอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเกษตรนี่ กว่าจะเป็นตัวเป็นตนนี่โอ้โอ้โอ้ เฮ้อ แต่เราก็ต้องไม่ท้อครับค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ได้เอง มื้อนี้เอาแค่ให้อาหารปลาก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อต่อไปไปถ่ายมองไม้ให้เบิ่งครับตรงนี้ที่ตรงนี้มันอยู่ประมาณสี่ไร่ห้าไร่นี่แหละ เราไม่ได้ทำอะไรเป็นที่เป็นทางมากมายขนาดนั้นหรอกค่อยๆไปเงินน้อยงบน้อย เฮ้อ นะครับเนาะฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้องเนาะ น้องใหม่ในวงการ นายแอนสวนเกษตรพอเพียงสุขสวัสดิ์นะครับ พิกัดบ้านเพชร อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผมคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ ถุงทอง ถุงทอง ฮัลโหล ถุงทอง หันมานี่ลูก เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวจะไปทำอะไรนะโอ้ตกน้ำตกน้ำ มานี่ หันหน้ามานี่เร็วออกกล้องหน่อยลูกเออ ถุงทอง เออ เนี่ยเนี่ย ถุงทองหันหน้ามานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่มานี่ นี่เลยมานี่ลูกมา นั่นน่ะนั่นน่ะ ถุงทองครับ ถุงทองถุงทองเอาตัวนี้เนาะครับเนาะ คลิปต่อไปก็พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ